อ่ะ พูดแบบนี้คุณผู้ชมจะเชื่อผมป่ะว่าเกม Super Robot War เป็นหนึ่งในเกมซีรีส์ของ Super Robot เกมแรกในชีวิตผมที่ผมได้ลองจับมาเล่นดู แต่ที่จริงไม่ใช่นะคุณผู้ชมผมจำผิดเว้ยคือผมไปจำสลับกับสับสนกับเกม Battle Full Blast นะผม ซึ่งมันคล้ายๆกันหน้าปกมันคล้ายกัน ผมนึกว่ามันเป็นเกมเดียวกัน ผมก็เลยลองโหลด demo มาเล่นนะครับ ซึ่งตัว Super Robot War เป็น demo ใน Steam นะผมลองโหลดมาเล่นดู มันเป็นเกมแนว Turn Based บวกกลยุทธ์นะผม ซึ่งคล้ายๆ Fire Emblem นะ ส่วนตัวผมแล้ว ถ้าใครไม่ชอบอ่าแนว Turn Based แล้วก็กลยุทธ์อาจจะปัดตกไปได้เลยนะผมแต่สำหรับผมก็ใช้ได้ครับเล่นสนุกดี เป็นความรู้สึกที่ว้าวใช้ได้ครับ ความประทับใจแรกที่ผมได้ลองเปิดเกมนี้เข้าไปเล่นดูสิ่งแรกคือนี่ครับ <laughs> คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร เพลงติดลิขสิทธิ์ใช่ครับ และเกมเกมนี้ไม่มีปุ่มปิดเสียงเพลง มันปิดหน้า setting ข้างนอกไม่ได้เว้ย มันต้องเข้าไปปิดข้างในเกม แต่ข้างในเกมแม่งก็ปิดได้ไม่หมด <laughs> กูอยากตาย ในเรื่องภายในเกมนี้มันเป็น original ของเกมนะผม ซึ่งตัวเอกนำทีมเรื่องของนี้จะเป็นเอชิก้าเฟมเบเนสนะผม ซึ่งเป็นตัวเอกที่เป็นหัวหน้าของเรานะผม ส่วนเราเองก็จะมีตัวละครที่เราบังคับได้อีกคนหนึ่งนะ ซึ่งสามารถตั้งชื่อได้แต่ที่จริงมันมีชื่อที่เขาตั้งมาให้แล้วด้วยแหละ คือทีมในเรื่องอ่ะมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ภาษาเข้ามาช่วยพอสมควรนะครับ แล้วมันก็ดัดแปลงมาจากการ์ตูนนิดนึงด้วยแหละ แต่มันก็จะมีในเรื่องที่เป็น original เพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวเอกของเรานะเป็นตัวเอกหญิงเนาะ ภายในเกมระบบของเกมจะเป็นแนววางแผน Turn Based บวก อาร์ พี จี มีอัปเกรดของนะครับผม มีการวางตัวละครด้วย ถามผมว่ามันสนุกไหม อืม ใช้ได้นะสำหรับมุมมองผมนะ ผมว้าวเลยแหละ ผมไม่เคยเล่นภาคก่อนๆมาด้วย จากภาคนี้ผมก็รู้สึกว้าวเลย และที่สำคัญข้างในนี้มีเสียงพากย์ตัวละครด้วยแบบ โอ้ แบบตกใจเลยนะ และที่สำคัญเลยใช่ มีเพลงติดลิขสิทธิ์เป็น background ข้างหลังด้วย ผมเลยยังชอบ แอนิเมชันภายในเกมถือว่าสวยอยู่นะครับผม ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถึงมันอาจจะไม่ได้ว้าวมากนะผม แต่ผมก็เลยดูว่า อืม มันดีกว่าโปเกมอนนะ <laughs> ทำไมต้องไปเทียบกับโปเกมอนด้วยวะ ไม่รู้ดิ ก็เทียบสักนิดละกัน มันก็คล้ายๆกันไง ผมก็เล่นเกม turn-based ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผม แล้วมันเป็นเกมวางแผนด้วยไง ยิ่ง ไอ คิว ผมที่โคตรจะมีน้อย แล้วมันทำให้ผมท้าทายขึ้น อ่า สิบเท่า เพราะผมชอบเล่นเกมแบบนี้มากครับ กลยุทธ์นะ คือผมอาจจะต้องซื้อตัวเต็มมาเล่นเลยแหละ ภายในเกมไม่ได้มีแค่ตัวละครเรานะครับที่เราสามารถบังคับแล้วก็เล่นได้ มันจะมีตัวละครจากการ์ตูนเรื่องอื่นๆเข้ามาแจมด้วยนะผม ซึ่งมันมีเยอะมากแล้วผมไม่รู้จักเลยเพราะผมไม่ได้เป็นแฟนกันดั้มขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนการ์ตูนแนวพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็รู้ไม่กี่เรื่องครับ เคยดูจริงๆก็คงเป็นกันดั้มจีอ่ะ แล้วแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่า อ่า ท่าไม้ตายแตกต่างกันไปนะผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะก็ค่อนข้างสวยนะผมว่า ผมนั่งเล่นเกมนี้อยู่สักพัก พอเล่นไปได้สักพักมั้งประมาณสักสิบกว่านาทีนี่แหละ จู่ๆกันดั้มของเราก็เปลี่ยนร่างเฉยนะผม จู่ๆก็ใส่ชุดเกราะอะไรไม่รู้ คือเอ่ออันนี้แลดูเท่นะ ร่างแรกอะผมไม่เท่าไหร่นะเอ่อแอนิเมชันมันก็สวยนะ แต่อันนี้คือสวยมาก เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูสักฉากตอนที่มันใช้แล้วกัน คือผมก็แอบว้าวนะ คือมันสวยอยู่นะ ถือว่ามันเป็นเกม turn-based บวกกลยุทธ์ที่ลงตัวใช้ได้เลย ตรงนี้มันก็จะให้เราเลือกท่าโจมตีนะว่าเราจะใช้ท่าโจมตีอะไรนะผม ซึ่งแต่ละท่าก็จะมีแอนิเมชันที่แตกต่างกันไปนะผม ซึ่งท่านี้ผมก็ลองใช้ดูนะ ลองผิดลองถูกก็คืออยากเห็นแอนิเมชันของมันนั่นแหละ
敵が来る。
มันเป็นยานตัวแม่เนาะ
なんとかしないと。
เอชิก้านางเอกของเรื่อง
ミサイル発射。
ที่ไม่ใช่ตัวละครเรา
個別に目標に向かいます。
ส่วนนี้เป็นท่าตัวละครที่เราบังคับได้นะผมหลังจากได้ชุดเกราะรู้สึกว่าจะเป็นธีมนินจามั้งเป็นหุ่นนินจา ผมว่าเท่ดีนะ แบบเชี่ยแม่งกันดั้มนินจาเหรอแม่งโคตรเท่คือปกติเมื่อก่อนอะกันดั้มมักจะถือปืนถือโล่อะไรก็ไม่รู้นะผมแต่นี่แม่งนินจาโคตรเท่นินจาเลยนะเว้ยอะไรจะขนาดนี้เนี่ยความเบี่ยวนินจาเนี่ยไลนิ่งอ่ะโคตรเท่เท่จัดเอาไปเลยครับสิบเต็มสิบฉากนี้ผมให้เลยคือการโจมตีของตัวเอกเราที่เราบังคับได้มันไม่ได้มีท่าเดียวไงและยานก็ไม่ได้มีท่าเดียวแล้วตัวอื่นที่เล่นได้อีกคือแบบว้าวแบบว้าวมากเลยพอได้มาสักพักมันก็ให้เรา setting กันบาบาผมก็หาเจอแล้วนะผมนั่นก็คือปิดเสียงนะผมพยายามที่จะปิดเสียงเกมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกต้นคลิปไปว่าเกมนี้แม่งปิดเสียงเพลงไม่ได้นะผมมันปิดได้แค่นี้มันก็ยังจะมีเบาๆอยู่เป็น background ข้างหลังนะครับแต่มันได้แค่นี้ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะแต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามันปิดได้นะหลังจากที่เราเล่นจบองค์แรกหรือว่า mission แรกหรือว่าการสอนเล่นไปนะผมมันจะให้เราเข้าไปสู่หน้าเมนูอัปเกรดนะผมซึ่งในเกมนี้ก็เมนูอัปเกรดเยอะมากนะผมภายในนั้นก็จะมีเมนู mission แล้วก็มีการอัปเกรดตัวละครนะผมโอเค ตอนนี้ก็ผ่านมา ห้า นาทีแล้วคุณผู้ชมสำหรับผมในมุมมองผมนะสำหรับเกม Super Robot War by เป็นหนึ่งในเกม Super Robot ที่ผมได้เล่นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะผมสำหรับผมก็มองว่ามันว้าวดีถ้าเกิดผมไม่ได้มองผิดเป็นเกม Battle Full Blast อะผมคงไม่ได้รู้จักซีรีส์ของเกมนี้นะผมนั่นก็คือซีรีส์ของเกม Super Robot นะซึ่งปัจจุบันเป็นเกม Super Robot ภาค War by นะผมซึ่งเป็นภาคใหม่ล่าสุดเนื้อเรื่องก็เป็นในเรื่องใหม่นะผมเป็นในเรื่อง original ของภายในเกมเนาะก็เป็นเกมแนว Turn Based บวกกลยุทธ์ที่ใหม่สำหรับผมเพราะผมไม่เคยเล่นแนวนี้นะแต่มันก็ มีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่นิดๆเหมือนกันนะผมสำหรับซีรีส์นี้นะ แต่มันก็เป็นหนึ่งในเกมน้องใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเออน่าเล่นดี ถ้าเกิดผมจะหามาเล่นจริงๆ ก็คงหาเกมภาคเก่าๆที่มันลดราคามาเล่นนะผม เพราะว่าภาคนี้ก็แอบจะแรงนิดนึงนะ ปัจจุบันก็วางขายไปแล้วทั้ง Steam นะครับผม แล้วก็ PlayStation แล้วก็ Nintendo Switch นะผม ก็ สาม ช่องทางเลย ใครมีช่องทางไหนก็อยากเล่นก็ลองไปซื้อมาจัดเล่นได้นะผม ปัจจุบันก็มี demo ใน Steam ให้ลองโหลดเล่นดูนะครับ ก็ลองไปเล่นดูก่อนว่ามันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ก็จัดเลยสำหรับคะแนนที่ผมให้สำหรับเกมนี้ก็คือ แปด เต็ม สิบ นะ ไม่ได้แย่เลย ถือว่าว้าวสำหรับผมมาก ใครที่เป็นแฟนกันดั้มแล้วเป็นแฟนการ์ตูนแนวพวกนี้เพราะว่าดีเลย ดีมากๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบ turn-based ก็ปัดทิ้งเลยนะผม อ่ะแล้วผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอกราบสวัสดีครับผม ผม XD จากช่อง XDStudio ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย